ตอนนี้ครับเราตามหาร้านป๊อกป๊อก
ครับ
ที่ทุกคนเนี่ยได้
แนะนำ
ส่งและแนะนำมาแต่ว่าอยู่ๆครับเราเจอบะหมี่เกี๊ยวที่ผมว่าเป็นหนึ่งในการตีคู่มากับป๊อกป๊อกเลยเว้ยพี่ก่อนมันจะมีป๊อกป๊อกที่เป็นสามล้อ
ใช่
แล้วก็เป็นรถกระบะอันนี้ครับเป็นป๊อกป๊อกที่
ที่ยุคสมัยเนี้ยเขาเรียกอะไร truck food
truck food แต่ว่า
อ่า
truck food ของเมื่อก่อนเนี่ยหนึ่งในนั้นคือร้านก๋วยเตี๋ยวที่มาเป็น truck food ก่อน
อืม
ขอรำลึกความหลังหน่อยครับไปไปไปเดี๋ยวเราลองไปดูว่าสภาพการของป๊อกป๊อกที่มาในรูปแบบของรถกระบะรถกระป๋อเนี่ย
ไป อืม
เขาจะมีการจัดวางจัดเรียงยังไง
อ่า
เพราะว่าแต่ละคันก็จะมีเฉพาะของเขานะ ขี่ได้ป่ะวะเนี่ย
เมื่อก่อนยังมีเว้ย เมื่อก่อนอะ เวลากูเจอสำล้อนี่ฮะคลองด่านมันมีมีตลาดอะย่ากูยังนั่งเลย
เหรอ
กูได้นั่ง
เฮ้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะดิ
ใช่ เนี่ย อันเนี้ยโคตรโหดลายเขาอยู่อย่างนี้เว้ย เวลาเวลากูดูลายฮะ กูชอบดูลายเนี่ย
แล้วแล้วแล้วดูลายข้างหลังดิลายข้างหลังแบบอย่างเฟี้ยวอะ มังกรเหยียบโลก
เออเนี่ยสัญลักษณ์เขาเลยพวกเนี้ย
ถนนเยาวราช นะมันเป็นอย่างนี้เลยอะ
แล้วมึงรู้ว่าว่าขี่โคตรยากหน้าแม่งหนักมาก เคยลองไหม
อ๋อนึกว่าท้ายดับ
ไม่หน้าหน้ามันเลี้ยวยาก แล้วเวลาเบรกเนี่ยเอาส้นเข้ามานี่ แล้วหน้าโคตรหนักเผลอๆเนี่ยรับจ้างนะ
แล้วก็มีมีกระจกนะมีกระจกให้ดูด้วยเนี่ย
โอ้ยอันนี้เขานั่งเวลาลุงเขารอลูกค้าเขานั่งมองกระจก ไม่เกี่ยว
อ๋อผมนึกว่าให้ไอ้นี่ให้ลูกค้าส่องกระจกด้วย
เฮ้ยไม่ที่เขาเขาจะนั่งรอลูกค้าในเนี้ยนั่งไขว่ห้าง
ไม่ใช่ฮะ ไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะ แล้ว detail แต่ละอย่างเนอะ
ใช่ เออไอไอเหล็กเกลียวนี่เนี่ยไม่จะอยู่เงี้ย
เนี่ย
หลังคาพับไม่ได้นะหลังคานั่งไม่ได้
นะ เอาพับไม่ได้เหรอ
ถ้าเป็นสำล้อจริง ๆ อย่างเงี้ย พับไม่ได้
เฮ้ยไอ้เหี้ย detail โหดว่ะแม่งมีหมดเลยอะพี่
ใช่ detail เนี่ยคือของแท้เลยเนี่ย
โอ้โหเดินมาจะกินบะหมี่แม่งเจอ detail รถสามล้อเข้าไปขอคุยห้าทีอ่ะ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยขอนับเฟืองหน่อยดิเฟืองสิบแปดป่ะสงสัยสงสัยสงสัยเอาต้นป่ะ
จริงเหรอ ไอ้เหี้ยเฟืองอย่างเงี้ยปั่นแรงมากด้วยปลายอ่ะ
มาโคตรแรงเลย
คือถ้ามึงบังคับขาไม่ไหวกูบอกเลยตะเกียบเอ้ยอะไรบันไดแม่งตีตีนแตกหมดอะใช่ไหม
ออกยาก ใช่ ใช่
เดี๋ยวตอนนี้ผมเราเรารอคนซื้อก่อนเรารอคนซื้อก่อน
ได้
มีเส้นอะไรบ้างครับ หมี่ขาวหมี่เหลืองเอาหมี่เหลืองครับน้ำครับ
เล็กแห้งพิเศษครับ เฮ้ย มีกระดูกเล้งด้วย
แล้วก็เล็กแห้งพิเศษของผมใส่ทุกอย่างในร้านที่มีฮะ นี่
ของผมเหมือนกัน มีเกี๊ยวด้วยใช่ไหมครับ เอาเกี๊ยวด้วยนะครับ ไชเท้ามีไหมครับ ไชเท้า ไชเท้ามี
นี่รู้มากสายรู้มาก
กระดูกมีไหมครับ กระดูกมี เดี๋ยววน เดี๋ยวคนให้
เล้งเดี๋ยวขอคนให้ก่อนขอคนให้ก่อน
ของพี่สั่งไงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสั่งเดี๋ยวเขาสั่ง
อ่าเพราะว่าพี่เขามาก่อน
detail ในการจัดวางเห็นไหมเขาจะไม่เหมือนรถป๊อกป๊อก
ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนฮะ
แล้วแต่ละเจ้าจะไม่เหมือนกันนะเว้ยบางทีเป็นรถกระบะเขาก็วางอีกแบบนะคือ
ใช่
ตรงนี้ที่วางจานให้ปรุง
อ่าส่งของส่งของ
ปุ๊บส่งของส่งของเสร็จปุ๊บโหเป็นไง
ทางขึ้นอยู่นู่น
ของลูกพี่นี่คือเอาพิเศษเพิ่มเกี๊ยวเลยใช่ไหมครับ
มาเลยฮะ
ใช่ มาเลยครับ
ห้าสิบห้าเนาะ
ครับ
ห้าสิบห้าเลยครับ
เพิ่มเกี๊ยว
ปกติเท่าไหร่ครับ สี่สิบบาท
อ้าวถ้าก้อนหนึ่งจะสี่สิบบาท
สี่สิบห้า อ๋อก้อนหนึ่งสี่สิบบาท
สองก้อนห้าสิบ
สองก้อนห้าสิบ
ผมเอาห้าสิบห้าเลยครับ
เพิ่มเกี๊ยวก็จะห้าสิบ
ของผมก็เพิ่มเกี๊ยวมาเลยห้าสิบห้าครับใส่จานนะครับ
ผมเอาห้าห้า
เป็นชามแบบนี้นะ
อ่าได้ครับ
ได้ครับ
และน้ำหอมมากเลย
เป็นเล็ก
ที่ขึ้นอย่างนี้นะเมื่อก่อนแถวบ้านผมก็มีอย่างนี้เลย
ที่ขึ้นเขาจะไม่ข้ามตรงนี้
ที่ขึ้นเจาะ รถแบบว่ามาเฉพาะตัวเป็นป๊อกป๊อกอีกรูปแบบหนึ่งที่แบบว่ามาคู่กับไอ้สามล้อนั่นเลยพี่
เฮ้ย ใช่
เดี๋ยวนี้ป๊อกป๊อกเหมือนกัน
ป๊อกป๊อกเหมือนกัน
ป๊อกป๊อกเหมือนกัน
ของผมเมื่อก่อนเนี่ยเจ้าที่เป็นป๊อกป๊อกเนี่ยเขาใช้รถกระบะแล้วก็ต่อโค้งอย่างนี้เลยเป็นอย่างนี้เลยของเขาจะวิ่งไกลหน่อยวิ่งที่ไหนบ้างครับ
ดูดิ
ผมอยู่หมู่บ้านที่นี่เสียงเยอะ ต้องวิ่งข้ามใช้มอเตอร์ไซค์มันอันตราย
เสรี
อ๋อ
อ๋อหมู่บ้านเสรีตรง
เขาวิ่งข้ามเลนวิ่งข้ามเลน
ตรงอ่อนนุช อ่อนนุชเจ็ดสิบหมู่บ้านเสรีแถวๆบ้านแถวๆบ้านผมเลย ผมสังเกตครับน้ำซุปเหลืองทองนะครับเจ้านี้
โอ้ย
โอ้โหแล้วเล้งใช่เลย
แล้วตักเล้งทุกชามนะเมื่อกี้
เมื่อก่อนตอนเป็นเด็กใช่ป่ะ เขาจะมีที่
เหยียบ
ที่เหยียบขึ้นไป
โถเลย
แล้ว แล้วตอนเด็กคือต้องโหนขึ้นไปแบบมองเงี้ย แล้วมองแบบข้างในหม้อมันมีอะไรบ้างไงแบบเหลือไหมเหลือไหมอะไรเงี้ยเมื่อก่อนจะเป็นอย่างนี้เลยขายแต่กี่โมงครับเนี่ย
ใช่
แต่เช้าเจ็ดโมง
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงขับมาเรื่อยๆมาจอดตรงนี้เที่ยง
มาถึงนี่สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง
ไล่ๆมา
ก็ไล่ไล่ไล่ๆไปนะครับครับ
นี่สอง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมันต้องแบบอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยตอนเด็กอ่ะ
ใช่ต้องแอบดูอ่ะต้องแอบดูอ่ะ
ใช่ต้องแอบดูไม่รู้ดูอะไรนะแต่ต้องแอบดู โอ้ยพี่น้ำซุปโคตร สีโคตรโหด
ก็ผม เมื่อกี้ผมผมบอกคุณแล้วไงว่าผมมีเซนส์อะไรบางอย่างว่าน้ำซุปน้ำซุปใช่ขอไปหน้าตู้นิดนึงนะ
สีโหดมาก
ปึ๊บ
ความเทพ
หุยยืนตรงนี้ลมตีเข้านี่ใช่เลยลมตีลมตี
ลมตีฮะตรงนี้ฮะ หุย หุยหอม
กลิ่นเดียวกับลุงสร้อยว่ะ
คิดว่ากลิ่นเดียวกับนี่ข้างคอนโดอ่ะลุงข้างคอนโดอ่ะที่มีลูกเขาขายผู้หญิงอ่ะแล้วก็มีปลาเส้นมี
อ๋อโอเค นี่
ชิ้นปลาเส้น
ลูกชิ้นมีไหมครับลุง
ครับลูกชิ้นก็ใส่ให้ด้วยกันครับ
ดีไง
ใส่ให้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าคุณเพิ่มเกี๊ยวต้องเพิ่มอีกห้าบาท
ครับ
หุย
นี่นี่
ไอ้
อันนี้อันอันนี้ของพี่เขาก่อนอ๋อเดี๋ยวลุงเขาส่งเองด้วยนะ
ว่าแกลงรถไม่ได้
นี่ อ๋อปรุงให้เลยรู้รสชาติเนี่ยครับ
อ๋อพี่กินทุกวันกินบ่อย
กินทุกวันเหมือนกัน อร่อยไหมพี่
อร่อย
อร่อยอยู่เลยนะผมก็มาเจอโดยบังเอิญเลยครับเนี่ย โอ้โคตรเฟี้ยว นี่ดูแลดุจญาติมิตร
โอ้โหโคตรเฟี้ยวอะ
เวลาเราเจอป๊อกๆเนี่ยพอกดบะหมี่ไปสองก้อนเนี่ยวันนี้พังเลยนะวันนี้กินอะไรไม่ได้อิ่ม
นี่ ทีแรกกะ
พอเมื่อกี้ผมดูปริมาณเนี่ยโอ้โหชัวร์วันนี้
กะเว้นไว้เล่นแกงใต้อีกหน่อยไม่น่าละ
แกงใต้น่าจะยกยอดไปพรุ่งนี้แล้วน่าจะออกงวดหน้าแล้วเกี๊ยวแล้ว
เฮ้ยนี่แล้วลวกสองก็สองกระบวยนะสองกระบุงนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันนะเดี๋ยวไม่ทัน
สองกระบุงนะ
เฮ้ยโอ้โหแม่งได้ feel เลยว่ะเนี่ยแม่งเท้าอย่างเงี้ยแล้วดูไหม
นั่งนั่งนั่งเท้าอย่างงี้นะ
เนี่ยเท้าอย่างเงี้ยแล้วดู
นั่งเท้ารอ
เท้ารอ เรื่อยๆ
แล้วลุงไวมากอะ ลุงขายกี่ปีแล้วครับ
โอ้โหขายมานานอยู่นะห้าสิบกว่าปีแล้ว
อุ้ยสิบกว่าปี
สิบกว่าปี
นี่เป็นเจ้าแรกที่เป็นรถกระป๋ออย่างงี้นะรถ
ใช่ อุ้ยไม่เราไม่เห็นเลยนะเราไม่ผ่านเราไม่ผ่านตาเลยนะเนี่ย
อืม สมัยพ่อเรียกรถไดรถไดนะรถไดนะ
รถไดรถไดไดฮัตสุไง
รถนี้ก็สองปีแล้วเนี่ย
สิบสองแล้วครับ
ครับ แต่ช่วงก่อนโควิดผมจะอยู่แถวประตูน้ำแถวอนุสาวรีย์ชัยนู่น
อ๋ออยู่ประตูน้ำอนุสาวรีย์
อ๋อลงอยู่ข้างในลงอยู่ข้างใน
น้ำซุปต่างหากใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ครับสุดท้ายนี่นะเอาสุดท้าย
ใช้เท้ากระดูกได้หมดเลยครับ
โอ้โหเล้งเนื้อพับเลย
ไม่เกี่ยงอะไม่เกี่ยงไม่เกี่ยงอะ
เนื้อพับเลยว่ะเฮ้ย
ดูไม่เกี่ยงอะ นี่ไง
คุณเห็นน้ำซุปไหมเห็นน้ำซุปไหม
ผมเห็นแล้วอ่ะคุณชิมสิจับอย่างเดียวสายตา
เล่นอะไรเหรอลง TikTok
โอ้โห
ยอด ชิมมันดิ
ไม่ใช่อร่อยอยู่อร่อยเลย
มันเดือดว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอชิมน้ำหน่อย
เฮ้ยอันนี้เดือดแบบเดือดจริง
โอ้ย
โอ้โห
ของหัวหน้าเอาอะไรดีครับ บะหมี่เกี๊ยวแห้ง
โอ้โหเลยอ่ะ
เออหมี่เกี๊ยวแห้ง
โอ้โหเลยอ่ะ
โอ้ยดูน้ำดิ
ลุงครับนี่ถังขยะป่ะครับ
ใช่ครับ
ใช่ เฮ้ยผมขออนุญาตปรุงเลยนะ
อ่าปรุงคุณปรุงเลยคุณปรุงเลย
อันนี้ใส่น้ำเลยไหมครับ
ใส่น้ำเลยครับ
น้ำ
หนึ่ง โอ้ย
เค็มหวานนัวพอดีเป๊ะ
สามช้อนพอวันนี้
บอกเลย
ถั่วถั่วป่น
เฮ้ยเหลือถั่วให้บ้างดิ
ตอนนี้เริ่มเออร่อนหมดแล้ว
ไม่น่าหมดหรอก
กระดูกเขาบอกร่อนหมดแล้ว
ครับเริ่มร่อนหมดหม้อแล้ว
โอ้โหเต็มเต็มว่ะจานอันเนี้ย
โหอยู่อ่ะวันนี้อยู่ละเนอะ
สองก้อนเกี๊ยว
ดูฮะ
เผ็ดเปรี้ยวครับตามสไตล์
โหตายว่ะเจออย่างนี้ตายว่ะ
นี่ไง
โอ้โหกำลังจะถามมีน้ำหมูแดงหรือเปล่า
โหแล้วมันต้อง
เบียร์ไม่ติดติดน้ำหมูแดง
คนประเภทไหนครับ
สุราไม่กิน
ถามหาแต่น้ำหมูแดงเดี๋ยวเฮ้ยขอนิดเดียว
กินกินน้ำหมูแดง
โรยน้ำหน่อยนะ
โรยน้ำหน่อยผมได้ปรุงบ้างไม่ใช่หรอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เข้าเนื้อไง
อ่าคุณคลุกก่อนคุณคลุกก่อนเดี๋ยวมันเส้นมันแข็ง
ได้ได้ได้ เส้นเส้นเล็กมันจะหนากว่าเจ้าที่เราเคยกินมาว่ะ เป็นเส้นอีกแบบนึงเลย
เอาแล้วละเอียดหมดแล้วขอปรุงหน่อย
อุ๊ยฉวยอันแรกเลย
เพราะเมื่อกี้ผมชิมน้ำแล้ว น้ำหมูแดง
แห้งแห้งแห้ง
ปึ๊บแล้วก
พริกกี่แบบครับมีพริกเผาด้วย
็ ของผมวันนี้ผมขอใส่พริกเผาอย่างเดียวฮะ
ครับ
แล้วก็
พริกไทย
พริกไทยฮะ
ถั่วจบ
ถั่วครับจบแล้วครับวันนี้ครับของผม
โอ้โห ตะแคง
จบครับปิดจ็อบครับของผมครับ
ปิดจ็อบฮะ นี่เลย โอ้โถจาน
ไอสัตว์เบอร์เคนไปอีกแล้ว
ว้าวเบอร์เคนหุ้ยคู่หกเจ็ดพันเลยนะน่ะไปเลยเหรอ
เบอร์เคน เบอร์เคนไปอีกแล้ว ดูเลย สุดนะ
สุดสุดจริงอันนี้ เฮ้ยเหี้ยน้ำหอมมากเลยว่ะ
น้ำคือแบบโคตรอร่อยอร่อยสัตว์ แล้วเมื่อกี้เขาเติมถั่วแล้วเดี๋ยวผมว่าจะใส่ถั่วอีกหน่อย
เอาให้มันนัวขึ้นอีกนิดนึง
ใช่ครับ โอ้โห
โอ้ย วันนี้เส้นโหเส้นมันเหลืองน่ากินดีว่ะ
คุกไปแม่งน้ำลายไหลเลย ไอ้สัตว์ อันนี้น้ำที่ถูกปรุงมาแล้วนะ
ครับ
ใช่
ลอยมาเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ผมลอยมาสาม
ครึ่งแล้วอ่ะ
ครึ่งว่ะ
สามครึ่งลอยมาแล้วนะ
สามครึ่งผมลอยมาก่อนนะ ลอยมาก่อนนะ
ยกขึ้นมาเลย
ผมขอเส้นก่อนนะ ได้หมดถ้าสดชื่นโอ้ย
โอ้ยห้ามตัดว่ะคำเนี้ย แม่งเกิดมาเพื่อคำเดียวอ่ะ
ตั้งแต่ต้นปีนะ
อืม
นี่เป็นหนึ่งเส้นหมี่ที่อร่อยที่สุด
ขนาดนั้นเลยใช่ไหมเพราะผมเห็นสีลุงแก
เส้นบะหมี่ เอาอีกแล้ว
เห็นน้ำลายไหลเลยเฮียตอนนี้
อีพีที่แล้วเป็นของ ลุงสร้อย
ลุงสร้อย ลุงสร้อยเส้นเล็กเส้นเล็กผมก็ติด top ผมเลย
ผมขอ option มันหน่อยนะ
หนึ่งสองเลยอ่ะ
option มันนะ option มันนะ
อืม
หืม พี่แป้งเกี๊ยวอ่ะ
อ่า
ผมไม่รู้เป็นอย่างนี้ทุกอันป่ะนะ คล้ายๆเรากินโมจิอะ
อ๋อ
แป้งเกี๊ยวอ่ะ ทำอย่างนี้ได้เหรอ
เชี่ย
เฮ้ยทำอย่างนี้ได้เหรอวะแต่ไม่รู้ทุกอันหรือเปล่านะเดี๋ยวผมขอลองหน่อยนะ
อืม โหถ้ามีน้ำเขาใส่เขาใส่กระดูกให้อีกนะ
ใช่อะดิเดี๋ยวผม
ตักกระดูกให้แบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลองอีกทีนะ
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องลองชิมนะผมอาจจะบอกได้เดี๋ยวผมมีอยู่
หมูแดง
หมูแดงก็ปกติแต่เนี้ยอยู่ที่น้ำซุปกับเส้นที่แกลวกมาแล้ว
โอ้โห
เดือดมาก
ผมขอเส้นอีกทีเลย
อ่า
อืม ไอ้เส้นอร่อยจริงว่ะพี่
ขึ้นถึงสี่ยังตอนนี้ขึ้นถึงสี่แล้ว
ขึ้น ขึ้นขึ้นอันนี้ผมให้ขึ้นเลย อืมขอชิ้นทีนะ
ได้ครับ โหนี่คุณตักรัวนะเนี่ยคุณตักรัวแบบลืมตัวเลยเนี่ยตักแบบ
พี่โหดมากพี่ อืม ผมให้คุณก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยย้อนมานะ
ได้ได้ได้ ตบหน่อย
ไอ้เหี้ยน้ำมันอร่อยจริงว่ะเพื่อน
เดี๋ยวนะผมต้องขูดพริก ผมขอ ราดนิดนึง
ได้ฮะ
เส้นเล็กเขาจะไม่เหมือนที่เรากินมามันจะออกใหญ่ๆหน่อยเว้ย โหจะติดละ อือหือ
เฮ้ยเฮ้ย
เส้นเล็กเป็นอีกแบบเลย
อีกแบบเลยเหรอเป็นยังไงวะ
มันจะออกแบบ
รสสัมผัสมัน
ล่าสุดเรากินลุงสร้อยอะมันจะเหนียวนุ่ม
นิ่ม
แต่อันนี้มันจะไม่ใช่อย่างนั้นเป็นอีก
เหนียวนุ่ม ไม่ใช่อีก
texture หนึ่งแต่ว่าเป็น character ของเส้นเล็กแบบนี้
อีกดูเว้ย
feel เหมือนกินผัดไทยอ่ะ
feel กินเส้นจันทร์เลยอะเฮ้ยคุณคุณลองเกี๊ยวคุณลองเกี๊ยว
อืม
แป้งเกี๊ยวโหดจริง
แป้งเกี๊ยวโหดแล้วหมูหอม เนี่ยผมกดได้เลยนะขอผมกดเลยดีกว่า
กดงี้เลยเหรอ
กดเลย เพราะว่าเส้นแม่งเป็นอีก character นึงเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮียเดี๋ยวผมต้องลองชิมสักทีว่ะ
ดีเหมือนกันดีเหมือนกันเลย
สองทีหมดเลยนะ
อืม
หมดเลยนะนะ โหแม่งตบเกี๊ยวไปอีกทีดูดิ เออ
ผักไม่ยุ่งเลย
ผักยังไม่ยุ่งนะผักยังไม่ยุ่งนะ เออไวเกเรผักไม่กิน
อืม
สดเข้ามาเปิบ
เดี๋ยวผมอยากให้คุณลองสักนิดนึง
ได้ได้ได้
เฮ้ยแต่ผมผมขอแตะ
เฮ้ย
โดนเส้นหน่อยเพราะตาคุณ
คุณคุณลองเส้นบะหมี่ผม ลองคุณลอง อันนี้คือแบบไอ้นี่น้ำไปแล้วนะไอ้นี่น้ำไปแล้วนะ
อืม บะบะหมี่โหดบะหมี่บะหมี่โหด
โอ้โหจริง
คุณต้องแตะเส้นเล็กสักนิดนึง แล้วคุณจะรู้ว่ามันเป็นอีกเส้นเล็กนึงอ่ะ ไม่ได้ลวกนิ่ม แล้วไม่
อืม
character ของเส้น
เหมือนผมกินเส้นเล็กที่อยู่ในก๋วยเตี๋ยวเนื้อโบราณ
ใช่
เอานี้นะ
อืม
เส้นเล็กเนี้ย
มัน
จะอยู่ตามก๋วยเตี๋ยวโบราณที่แบบเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
อ่า
เหมือนที่เราไปกินพวกแบบ ดงมูลเหล็ก
เออใช่ใช่ไม่ใช่ผัดไทยผมจำผิดต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเออต้องเป็นต้องเป็นผัดไทยจะเล็กกว่านี้แล้วนิ่มกว่านี้แต่เนี้ยเส้นเล็กใหญ่
อะไรพวกเนี้ย ใช่ คือ คือมันจะอยู่ในก๋วยเตี๋ยวเนื้อเลย เส้นเล็กใหญ่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อโบราณเพราะว่าล่าสุดผมได้กิน
อืม
หลังเส้นหลุยอ่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเส้นประมาณนี้เลย
อืม
แบบนี้เส้นเล็กนี้เลย
เพราะเวลาเวลาถ้าเราใส่ซีอิ๊วดำแล้วมันจะมันจะเข้ากัน
มันจะเคลือบเข้าไปอีกหน่อยแต่ว่าเจ้านี้ผมยกให้เส้นบะหมี่เนี่ยติด
ใช่
top three เลยอันนี้ อื้อหือน้ำเขาว่ามันเป็นน้ำที่แบบโคตรของโคตรพอดี
หอมพอดีทุกอย่างแม่งพอดี มันหวานหอมเว้ย หอมแบบ แล้วหอมอบอวนอ่ะ
เนี่ยแล้วเวลาน้ำเขาอะเวลาเจอหมูเจอเส้นอะแม่งจะแม่งจะ drop ไอ้ความเค็มกับหวานและนัวลงนิดนึงเพื่อให้มาพอดีกับเส้น
ใช่มันไปอุ้มกันไปอุ้มกัน
แล้วทุกอย่างแม่งพอ เนอะแม่งไปอุ้มกันพอดีเป๊ะเลยอะ
ผมเริ่มถามชื่อลุงเลยนะ
อือหือ เนี่ยอย่างเงี้ย อ่ะ
อืม
โอ้โห อือหือ
คุณจะเก็บงานเลยไหม อือหือ
เจ้านี้
ประมาณ เที่ยงเที่ยงนะ
อยู่ที่
พัฒนาการห้าสองเอ้ยห้าสองเออใช่
พัฒนาการห้าสิบสองนะครับ อยู่ข้างหน้าปากซอยเลย
อืม
เป็นรถกระป๋อสีเขียวเลมอนอย่างนี้
ครับ ลุงลุงชื่ออะไรครับ ลุงโอลุงโอป๊อกป๊อกกระป๋อ
สุดยอด ป๊อกป๊อกกระป๋อ
ครับ ผมไม่อยากให้พลาดนะ ถ้าใครอยู่เส้นพัฒนาการอะเจ้าเนี้ยโหดโหด
อือหือ
สี่แจ๊บนะสี่ครับการันตี
สี่ครับ
เก็บงานไหม
ด้านนี้
หรือว่าเก็บไม่ไหวเยอะอยู่
โอ้แล้วเกี๊ยวเยอะด้วยนี่ผมกินไปเยอะยังไม่หมดเลยเนี่ยผมไม่แตะผักกันว่ะ
ใช่ ของผมเนี่ย ดูดิ
คือแบบว่าเวลาไปในหมุดแล้วมันพีคอะเท่ากับว่าแม่งแบบว่า complete ปกติอะ
ใช่
แต่พออยู่
แต่อันนี้ล่อนมาเจอ
เนอะอยู่นอกหมุดแล้วเราไปเจออะไรที่พีคๆเงี้ยแม่งแบบโอ้โหเซอร์ไพรส์หายฟินฟิน
ฟินเลยนะฟินอะ
หืมลึกปีก
แล้วลุงแล้วลุงตักกระดูกแจกอะเพราะว่ามันของชอบคนปกติอยู่แล้ว
อืม เล้ง
ใช่เนี่ยโหแล้วมาให้เล้งแบบว่ายังไม่แหลกนะ
นะ ยังไม่แหลกแล้วคงสภาพกำลังแทะเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่ อย่างเงี้ยกำลังเด้งกำลังเด้ง
เนอะ
อย่างเงี้ยมันกำลังให้กำลังให้รสหวานเลยนะ
ใช่ครับ อือหือ เดี๋ยวเราต้องขอบคุณลุงก่อนแล้วจ่ายเงินก่อนไหม
อ่ะ ได้
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ลุงเหรอ ร้อยสิบบาท
ซื้อ
ใครอยากมากินนะครับปากซอยนี่ตั้งแต่สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมง
ครับ
ถึงเที่ยง อย่างนี้เที่ยงกว่าๆบ่ายๆเนี่ย
อ่า อยู่เนี้ย ห้าสอง
เนี่ยรถรถจะเป็นอย่างนี้ฮะรถกระป๋อเป็นอย่างนี้ นี่คืออีกหนึ่งจอมยุทธความพีคของวันนี้ที่เราก็เซอร์ไพรส์มากๆนะครับเนี่ย
ความพีคของวัน
เก็บยังไงก็ไม่หมดนะครับเก็บยังไงก็ไม่หมดเพราะฉะนั้นเนี่ย
โหยังไม่หมดเลย
เราอยากจะเหลือ สองสามคาบสุดท้ายเอาไว้ดื่มด่ำกับมัน
อืม
นะครับผมพัฒนาการห้าสิบสองครับ นี่ครับผม เจอกันครับผมไป